นี่ทุกคน บังเอียดมัดสายรุ้งไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ย มัดสายรุ้งแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดลองว่าวปลากัดของบังเอียดกัน ว่าจะผางเปลี้ยไหม FC ไป
Sorry ass DJ.
Yo, what's up? สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวจิ๋ว EP ที่แล้วที่บังเอียดทำว่าวตัวนั้นให้น้องๆ แล แล้วก็ยังไม่เสร็จดี แต่น้องๆ ก็รู้แล้วว่าเป็นว่าวอะไร เดี๋ยววันนี้บังเอียดจะมาติดไม้ไผ่เพื่อใส่ปีก แล้วก็ตกแต่งเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเราไปโยนกัน EP นี้ โยนให้แลแน่นอน ขออภัยที่ EP ที่แล้วไม่ได้โยนให้แล บังเอียดติดภารกิจนิดหน่อย เพราะบังเอียดจะทำเป็นสองคลิป สวย บ้าจริงเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคน หลายๆ คลิปน้องๆ จะได้ดูแบบสบายๆ เพราะถ้าคลิปเดียวเดี๋ยวน้องๆ ก็ดูแบบสบายกว่าเลย เงียบ หลับเลยนะว่า อย่าหลับ FC เออ รู้ไหมกว่าจะทำเสร็จสักคลิปสักคลิปน่าเอ็นดูตาย ลองเป็นยูทูบเบอร์แล้วน้องๆ จะรู้ว่าผางเปลี้ยเลย FC เออ สวย ลืมใส่โดก เลย FC เออ บังเอียดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย บังเอียดลืมทำโดก ไม่เป็นไร เอาโดกทาบเอา มันก็จะดูแข็งแรงนะ เพราะว่าว่าวตัวนี้มันไอ้นู้นมาก FC เออ นี่ก่อน มา มันก็ทากาวเลยนะ นี่ก่อน น้องๆ ทำตามได้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบว่าวไว้ทำเล่นๆ เป็นว่าวจิ๋วที่แบบทำไม่ยากแล้วก็ทำยาก ไม่รู้ตกลงว่ามันยากหรือไม่ยาก ก็แล้วแต่ บางคนก็ทำยาก บางคนก็ทำไม่ยาก แต่บังเอียดนะทำไม่ยาก เพราะบังเอียดหล่อมาก สวย ไม่รู้เลย เก่งมั้ง หล่อมั้ง ไม่รู้เลย โอเค เดี๋ยวบังเอียดจะรอให้กาวติดสัก 3 ปีนะครับ เดี๋ยวเรามา อ๋อ เดี๋ยวบังเอียดต้องติดตัวนี้ด้วย เดี๋ยวไม่ได้นะทุกคน เพราะถ้าท้ายมันไม่ดี มันขึ้นไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวบังเอียดขออนุญาตก่อนนะ ใช่ ไม่รู้อะไรมาเลย ไม่รู้อะไรมั่วหมด เนี่ยวิธีการติดกาวของบังเอียดก็เราเอาไม้ไผ่ลูบผ่านกาวมาเลยนะ แล้วก็เราต้องเลือกไม้ไผ่ที่ปีกกับที่ท้ายเราต้องเลือกให้ดีนะทุกคน ถ้าเราเลือกไม่ดี มันก็จะไม่ดี แต่ถ้าเราเลือกดีมันก็จะดี เออ เล็งเลยถูกเลยนะ FC นะ ถ้าไม่แหลงดีกว่าไหม ไม่ดี บังเอียดเคยแล้ว FC คลิปหนึ่งไม่แหลงเลย พวกนี้ว่าบังเอียดแหลงมากตา เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนเม้นต์มา FC บังเอียดแหลงมากจังเลยว่า แต่พออีกคลิปบังเอียดไม่แหลงเลย <laughs> มันบอกว่าแหลงเหมือนเดิมก็ได้บังเอียด <laughs> เห็นไหม บังเอียดได้เพนี่กับ FC โอเคมาทุกคน เนี่ยผ่านไป 3 ปีแล้ว เดี๋ยวบังเอียดจะตัดตรงนี้ก่อน สวย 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 FC ฮึ โอ้โห มาก ยอด FC สวยนอด แล้วก็สวยจริง โอ้ย แต่ว่าสีมันจืดๆจางๆไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะทุกคน ให้อภัยกันนะ เดี๋ยวเราตกแต่งใส่ผูกสายซุงแล้วก็ใส่หาง มันต้องใส่หางด้วยทุกคน เดี๋ยวอย่าคอมเมนต์มาลาบอกว่า บังเอียดถ้าไม่ใส่หางไม่ขึ้นเลยปะนี่ลาว อย่าคอมเมนต์มาปะนั้นผึดนะ มึงได้ทำเองเสร็จลาวเลย ลองทำแล้วตัวไหม <laughs> FC ว่าวนี้ไม่ใส่หาง อย่าหาทำนี่ไม่ใส่หาง ว่าวนี้ก็เรียบร้อยเลยแล้ว มันกี่ขึ้นเพืองมันเนาะ ขนาด บังเอียดไม่ยากแรงนี่สิ มันไม่ใช่ให้เหมือนที่คิดไว้ เชื่อบังเอียดนะ ใส่หางนี่ดีสุด มันจะได้ไม่อายคนเอง มันเดี๋ยวหมุนเดี๋ยวพวกนี้เม้นมาลาบอกว่าบังเอียดไม่ใช่ขึ้นนี่ลาวเดียว แต่บังเอียดใส่ตรงนี้กันดาษไว้ก่อนนะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบอ่อนเกินนะเนี่ยทุกคน เอาบังเอียดได้ดูโครงหลังก็ได้นะ เดี๋ยวน้องๆหาว่าบังเอียดไม่ใส่ไม้ไผ่แล้วนะ นี่บังเอียดใช้ไม้ไผ่หมดเลยนะโครงหลังทุกคนดู เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูแบบนู้นดีกว่า แป๊บนึง นี่ทุกคน ว่าวปลากัดของบังเอียด สวยไหมทุกคน สวยมากเลยทุกคน เอาบังเอียดให้ดูด้านหลัง นี่ทุกคน เป็นไง โครงแบบนี้น้องๆว่าขึ้นไหม ไปมัดสายซุงแล้วก็ใส่หางใส่อะไรกัน แต่บอกเลยว่าสวยมาก การออกแบบนี้คือแบบสวยจริง ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปลองกันว่าเจ๋งเป้งไหมทุกคน ไป ขออนุญาตมัดสายซุงสัก 3 ปีนะ มาทุกคน บังเอียดจะให้ดูขั้นตอนการมัดสายซุงด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจจะมัดไม่ถูก เพราะว่าว่าวนี้มันอาจจะมัดยากนิดหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ยากสำหรับบังเอียด คือบังเอียดทำได้ น้องๆก็ต้องทำได้ บังเอียดเชื่อแบบนั้นทุกคน มา บังเอียดขออนุญาตเจาะก่อน หรือถ้าเราจะไม่เจาะก็ได้นะทุกคน เราตัดท่อนนี้ก็ได้เนี่ยทุกคน แป๊บนึงนะ เราตัดท่อนเอวมันนะ เพื่อให้เชือกวิ่งเข้าไปได้นะทุกคน ในตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ เพื่อให้เชือกมันเข้าไปแอบได้ เนี่ยก่อน แต่ว่าตัวเล็กๆนี่คือมือต้องนิ่งทุกคน มันใช่ มันต้องนิ่งจริงๆทุกคนถ้าไม่นิ่งนี่มันสั่น มันสั่นปั๊บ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 เลยนะ ไม่ใช่ว่าถึงของนะทุกคนที่สั่นนะ คือมันตัวเล็ก มันทำยาก กิ้งลงบันไดเลย โอเคแต่ว่าบังเอียดขออนุญาตติดอันนี้ก่อนนะพี่นะ มันอยากจะเลือกเป็นอันนี้ดีกว่านะเศษที่ผมมาทิ้งแล้วนะ เนี่ยที่ใช้ทำเอกไม่ได้แล้วเพราะว่ามันในนู้นทุกคนมันเป็นรู FC เดี๋ยวจะใช้เศษนี้ดีกว่า ว่ามันจะเข้ากับสีของเอ็ดดี โอ้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่เท่ากัน ขึ้นแล้วทุกคนยังไม่ทันจะโยนเลยอ่ะ ให้ตายเถอะพระเจ้า เจ๋งเป้งเกิน ยังไม่ทันได้โยนเลยขึ้นแล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใจเย็นนะ อย่านะอย่านะ เดี๋ยวแป๊บนึง ติดทางด้านหน้าดีกว่านะ ทางด้านหลังมันอาจจะ โอ้ติดยากเหมือนกันทุกคน โอ้ลมแรงมากทุกคนบอกเลย แรงจริง โอ้ย ขึ้นแล้วทุกคน ยังแป๊บนึง โอเค นี่ถือว่าน่าจะดีนะ โอ้โหเจ๋งเป้งเลยพี่ เอ้ยมีคน ใส่หางแล้วทุกคนสวย เดี๋ยวมันจะใส่ขอบมันด้วยนะ เพราะว่าเราเน้นสามสายนะทุกคน บอกเลยว่า โอ้โหลมบอกเลยพี่ เด้งว่าพายุเลย อ่ะ มันลมแบบนี้เรียกว่าอยู่ได้ทุกคน เพราะถ้าเล่นว่าวหนูไม่ได้พังหมด FC โอเคทุกคนบังเอียดคิดว่าน่าจะได้ผล มา เพราะถ้าไม่ได้ผลก็ได้ดอกเลย FC เอาตา แต่ว่าบังเอียดไม่แน่ใจว่าหลุดไหมนะ ที่ติดหางนี้นะ ถ้าหลุดก็ไม่พรือนะ FC นะ อย่าว่ากันนะ เพราะว่ามันเป็นโมเดล FC ไม่ใช่เมลโด โอ้โห FC แต่ว่าบอกเลยนะ ของจริงเลยน้องๆ เลยบอกเลยว่าต้องหลายคนต้องเข้ามาคอมเมนต์แน่นอน ว่าบังเอียดสวยจัด นี่ FC อื้อหือ สวยเลยพันนี้ สวยเลยพันนี้ ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปลองกันเลย ว่าจะขึ้นไหม เจ๋งไป บังเอียดจะไม่ลองสูงนะ จะลองแบบสั้นๆ เดี๋ยวดูกันว่าจะขึ้นไหมนะ อะไรนะ อะไร ถ้าสีไปจิกระบายสวยแรงมาก เอาทุกคนมาดูนะ ว่าจะขึ้นดีไหมนะ โอ้ มาขึ้นดีไงแล้วเลยสิ FC ขึ้นดีนะ FC อะไรนี่ ขึ้นผ่าหัวเลย FC FC ดู ดู อื้อหือ เฉี่ยวออกมาเลย เฉี่ยวนิดนึง เพราะลมแข็ง แต่ขึ้นดีนะ บังเอียดว่านะ ทุกคนดูนะ เอาไปทำเล่นได้นะ ลมแรงๆ แบบนี้ เราสามารถเล่นว่าวนี้ได้ เล่นว่าวจิ๋วเห็นไหมทุกคน ไม่ต้องวิ่ง เราแค่ยืนแล้วถือไว้เฉยๆ นะ มันก็ขึ้นดีเลยนะ ทำมา 3 ชั่วโมง เล่นแค่นี้บังเอียด เท่เลย เยี่ยมเลย แต่ว่าเนี่ยพอบังเอียดมาเล่นว่าวเนี่ยลมหมดเลยไหม เอ้ย เซ็งลา ลมหมดแล้ว ทุกคนขึ้นดีอ่ะ ขึ้นดีไหม น้องๆ เห็นไหม น่าจะเห็นแล้วนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ มา แป๊บนึงนะ นี่ นี่ นี่เห็นไหม ขึ้นดีจริง เฮ้ย อยากกี่แรงนะพี่นะ นี่ทุกคน นี่ทุกคน โอ้โห เฉี่ยว เพราะต้นลมแข็งนะทุกคนนะ โอ้ ขึ้นดีทุกคน ดู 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 โอ้โห ดึงปลีอ่ะ อ๋อ ที่เฉี่ยวเพราะว่าหางมันหนักไม่เท่ากันนะทุกคน เพราะอีกข้างหนึ่งใหญ่กว่านะ บังเอียดขอโทษนะ เพราะมันเป็นริบบิ้นนะ ถ้าริบไม่บิ้นนะ โอ้โห ทุกคนดู ขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้นและฝั่งนี้ อื้อหือ ลมไม่รู้ไปไหน มั่วหมดมาเลย โอ้ย FC โอ้ นู่นแทงขึ้นขวาเลย โอ้ รวยแค่แล้วมาเลย เอ้ย หมุน หมุนที โอเค เป็นไง คลิปนี้ อื้อหือ พันหางหมดแล้ว ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว โอ้ โอ้ หมุน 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 โอเค โอเค พอ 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 ลมเยอะ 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 ขึ้นดี มาทุกคน สรุปผลงาน นี่คน มองบังเอียด เป็นไง ชอบไหม บอกแล้ว ไม่ทำ ไม่ทำ แต่พอทำนี่คือแบบ ของจริงอะครับน้องๆ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้บังเอียดด้วย บังเอียดลาไปก่อน คลิปหน้าอยากให้บังเอียดทำอะไรคอมเมนต์มา เผื่อว่าบังเอียดมีเวลา ถ้าบังเอียดไม่มีเวลา บังเอียดก็ไปตีปลาช่อน บังเอียดเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ